ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อมากิน กินข้าวเช้านะเนี่ยตอนเช้ากินคุกกี้ไปกับโอวัลติน นี่ลูกน้องมาเลยลูกน้องไปซื้อ แต่ระวังลงในนี้ นี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อมากิน เดี๋ยวนี้แม่งขายแพงถุงเท่าไหร่
อันนี้70ค่ะ
มันขาย70เมื่อก่อนคุณผู้ชม50แม่งขึ้นราคาที่20 บาท ขายโคตรแพง แต่ประตูน้ำมันไม่มีอะไรแดกมันก็ต้องยอมมันนะ มันไม่มีอะไรแดกไม่มีร้านไหนอร่อยสักร้าน มีแต่พวกพม่าทำหวานอย่างเดียว ไม่อร่อย แต่มันจำใจไงเพราะมันไม่มีอะไรแดก อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู ในนี้3ถุง210 บาท คือซื้อมา5ถุงแต่กิน3ถุงก่อนเนี่ย210 บาท7 3 21จำเป็น เพราะมันไม่มีอะไรแดก แดกก๋วยเตี๋ยวเป็ดทุกวันก็เบื่อจะตายห่า แดกข้าวมันไก่ทุกวันก็เบื่อจะตายห่า แต่อีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเนี่ยพริกมันอร่อย พริกน้ำส้มมันทำข้น พริกน้ำส้มมันใช้ได้เลย แต่น้ำก๋วยเตี๋ยวมันไม่ค่อยอร่อยเพราะว่า มันไม่ได้ใส่เครื่องเทศยาจีนเยอะมันใส่แต่ซีอิ๊ว เครื่องเทศยาจีนมันยังไม่ถึงน้ำก๋วยเตี๋ยวมันยังไม่อร่อย แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อมันไม่อร่อยนิ่มๆ ลูกชิ้นเนื้อมันไม่กรอบไง มันนิ่มๆ แต่ดีกว่าไม่ได้กินไง มันไม่มีอะไรกินแถวประตูน้ำ ให้กูแดกข้าวมันไก่ทุกวันกูก็เบื่อให้กูแดกก๋วยเตี๋ยวเป็ดทุกวันก็เบื่อ แดกขาหมูทุกวันก็เบื่อ ให้คุณผู้ชมดู ให้คุณผู้ชมดูเนี่ย เส้นหมี่แห้ง ลูกชิ้นสดเนื้อเปื่อยเอ็น แล้ว70 บาทแม่งใส่ลูกชิ้นแค่ลูกเดียวนะมึง ไม่มีน้ำปลาลองดู ตู้ข้างหลังให้แม่ใส่ว่ามีน้ำปลา ตู้กระจกตู้แรก มันไม่มีน้ำปลามันไม่อร่อย หวานอย่างเดียวเปรี้ยวอย่างเดียว ไม่มีรสเค็มไงคุณผู้ชม เนี่ยลูกชิ้นมันเป็นแบบนี้ มันเค็มมันนิ่มไม่กรอบ ฉันจะชอบกินลูกชิ้นเอ็นเนื้อแต่ว่าอันเนี้ย เจ้านี้มันไม่ได้ขาย
มีน้ำตาลพริกไทยแล้วก็พริกป่น
วิ่งขึ้นไปเอาข้างบนห้องกลางไง
ลงไป
ห้องกลางที่แม่นั่งไลฟ์สดมีน้ำปลาอยู่ขวดนึง พอใส่พริกน้ำส้มเยอะไปแม่งก็เปรี้ยวไป ใส่เส้นลงไปถุงหนึ่ง5 ถุง 350แบบ แม่ตากรกนกเขามีโปรอีกแหละ เขาจะแจกฟอร์จูเนอร์เป็นอั่งเปา วันที่9แม่ตัก รถนางยังแจกไม่หมดเลย ตากรกนกสุวรรณบุตร จะแจกรถเบนซ์นะป้ายแดงเลย แจกรถเบนซ์ป้ายแดง แม่ตั๊กก่อนกนกเขากำลังไปแจ้งความจับ ไอ้พวกที่มาคอมเมนต์ด่าเขาอะ เขากำลังไปแจ้งความจับ แล้ว ในห้องนี้มีตุงเกียวอะ อีชุดจีนอะเอาไปใส่เครื่องซักให้แม่ ไปหยิบมาให้แม่ดูก่อนเดี๋ยวทำผิดพลาด นี่เอ็นตุน ตุนมาพอดีเลยเนึบเนึบ เครื่อง ซักผ้าเอาของออกมาหมดหรือยัง
เอาไปซักหมดแล้วเอาไปตากหมดแล้ว
เมื่อไปซักไปใส่เครื่องเลยไป ทั้งหมด ใส่น้ำยาซักผ้าเลย ไป แล้วรีบลงมาเดี๋ยวจะให้แพ็คของ คุณพุทธก็พัก4 เดือน ไปอยู่ช่อง7พุทธอภิวันรวย กำไรปีหนึ่งตั้ง40 กว่าล้าน เปรี้ยวไป ใส่ตรงนึงเป็น5 ถุงเลย เมื่อกี้กินแล้วก็ไม่เปรี้ยวพอมากินคราวนี้แม่งเปรี้ยวไป ใส่พริกน้ำส้มเยอะไป บุ๋มปนัดดามาพูดแล้ว บอกว่า ความรัก ของสงกรานต์กับแมทน่ะ กำลังงอนกันอยู่ เพราะแมทตะกี้เล่นเกินไป โพสต์นู่นโพสต์นี่ จนสงกรานต์ไม่พอใจ แต่ยังอยู่ด้วยกันยังคบกันอยู่ เป็นคนขี้เล่นอ่ะแมทพิรณี เส้นหมี่แห้ง ลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยไง เอ็นตุ๋นด้วย มือเอ็นตุ๋นด้วยนี่ไงเอ็นตุ๋นเนี่ย ไปยกกล่องที่อยู่ข้างสบู่ออกมาให้หมด กล่องสีขาวอะข้างกล่องสบู่เลยอะ เอ็นตุ๋นคุณผู้ชม กากหมูเจียวชอบกิน เป็นตุน เป็นตุนคุณผู้ชม บะหมี่แห้ง ลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋น4 อย่าง เอามาหมดเลยมันมีมากแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
มี5 กล่อง มี5 กล่องนะครับมีแค่นี้
เปิดตู้เหล็ก ล่างสุด ที่มันเขียนว่า THC อ่ะ มันหนึบไง
มี5 กล่อง
ดูจะมีเอาที่3กล่องนี้ ทำก่อน เดี๋ยวแม่ดูให้ ยกอันนั้นลง ยกกล่องนี้ไปไว้โต๊ะเคาน์เตอร์สีชมพู ใช่เอาวันที่5 เดือน 1มาทำก่อน เคาน์เตอร์ ทำวันที่5 เดือน 1 นี่ไงให้คุณผู้ชมดูอันนี้เป็นน้ำส้มสุโขทัยวันนั้นซื้อกับ บูมี่มา25 กิโล มะพร้าวมา10 ลูก แต่ยังคั้นไม่หมดนะ ถูก 8,000 ไงงวดที่ผ่านมา ขาดทุนไป 40,000 ซื้อไป500 ใบไง เจ๊งไป 40,000 เส้นหมี่มันเละไปนิดหนึ่ง5 ประเทศเหรอ ฉันยังเอาไว้วัน final ก่อนบ้างแล้วฉันค่อยวิเคราะห์ กูยังไม่รู้เลยหน้าตาเป็นยังไง เอาไว้วัน final ก่อนแต่รู้แน่ๆ top 5มีแอนนาเสือ แล้วก็เวเนซุเอลา เอาไว้วัน prelim แล้วจะเคาะให้ แต่แอนนาเสือเข้า top 5ชอบแอนนาเสือไหมชอบ นางทำตัวดี แม่แอนจักรพงษ์ยังชอบเลย แม่แอนจักรพงษ์ยังชมเลย ชุดของแอนนาเสือ แม่ปุ้ยบอกฝรั่งชอบมาก เพราะมันเป็นประเพณีไทยๆแล้วมีขันไง ฝรั่งชอบขันมากขันแบบนั้น ประเทศอื่นไม่มีไง แล้วก็มีกระเทยเหี้ย มันไป ก๊อปชุด กับชุดของแอนนาเสือชุดประจำชาติ ไปเที่ยวสีลม เมื่อคืนนี้เลย5 ทุ่ม ถือขันด้วยนะไปเที่ยวผับสีลมซอย 2อีกกระเทย แต่คิดไปคิดมาก็ดีนะ มันจะได้เป็นไวรัล ใน TikTok ไง มีกระแสไง นี่กูกำลังสั่งช่างตัดเลยนะ กับชุดประจำชาติของแอนนาเสือเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยววันที่15กูไปเชียร์ที่ โรงหนังนะกูใส่ชุดประจำชาติแบบแอนนาเสือแต่เป็นสีชมพูไงมึง กูสั่งเขาตัดนะ เผ็ดที่หมายแดกไม่ได้ ใส่น้ำส้มเยอะไปไงมึง เดี๋ยวแดกมะม่วงสามรสเนี่ย คือไม่เอากล่องเข้ามาโชว์เพราะเดี๋ยวไปโฆษณาให้มันสลึงหนึ่งก็ไม่ได้ให้เรา กะซองออกกล่องออก ไม่ทำให้ใครฟรี เราไม่เป็นฟรียังเนรคุณเนี่ย ทำคลิปด่าเราประจานเรา เรียกคนที่จะตัดคนนี้เขาทำชุดให้เช่า ที่ฉันใส่โบกำมะหยี่สีแดงใหญ่ๆนะเขาทำให้ฉันฟรีนะเนี่ย เมื่อกี้ฉันส่งไลน์ไปบอกเขาแล้วว่าไม่เอาฟรีแม่จะจ่ายตังค์แต่มาทำให้แม่หน่อยมาวัดตัว ทำชุดก็แบบของอันนาเสือเลยแต่เป็นสีชมพู แล้วก็ใส่ไปเชียร์ เซ็นทรัลเวิลด์วันที่15 7 โมงเช้า ลงหนัง